หลังจากที่เราดึงข้อมูลจากเครื่องบันทึกออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าปัญหาของไฟล์ที่เราได้เนี่ยมันมีข้อมูลดิบที่มากเกินกว่าที่เราจะมองแล้วเราจะเข้าใจนะครับเนี่ยผมมีข้อมูลอยู่แค่ 4-5 วันเองนะครับ แต่ว่ามันมีข้อมูลถึง 3,000 กว่าโรนะครับ พอเรามองอย่างเงี้ยเราจะมองภาพไม่ออกว่าวันไหนมันเยอะมันมากมันน้อยแค่ไหน ในตัวโปรแกรมของ Excel เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เขาเรียกว่า pivot table pivot table เนี่ยมันจะช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมาก เพื่อเอามาสรุปให้เราเข้าใจได้นะครับ ที่ผมเปิดอยู่เนี่ยมันคือข้อมูลที่เราได้มาจากเครื่องบันทึกใช่ไหมครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราจะต้องก๊อปข้อมูลทั้งหมดเนี่ยฮะที่มีไปไว้ในชีตในไฟล์ที่ผมส่งให้นะครับ ด้วยการกดเราไปเลือกที่เซลล์ A1 ก่อนนะครับ แล้วเราก็กด Shift Control กับ N บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วเราก็ Copy เขา เราไปเปิดไฟล์ Excel ที่ผมส่งให้ครับ ไฟล์ที่ชื่อ Formula สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องไปที่เซลล์ A2 เพื่อที่จะวางสูตร วางค่าที่เราได้จากไฟล์เมื่อกี้ลงไปในสูตร พอเราวางค่า สูตรที่ผมวางเอาไว้มันจะคำนวณให้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้อง Copy สูตร ให้ไปถึงข้อมูลโรสุดท้ายที่เรามีนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ แล้วก็วางสูตรลงไปจนถึงเซลล์สุดท้ายที่เรามีข้อมูลนะครับ วางก็ลงไป วางสูตรลงไปนะครับ เนี่ยมันจะคำนวณให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับ วิธีการที่เราจะใช้ pivot table นะครับ เราจะใช้ข้อมูลเฉพาะที่เป็นสีส้มที่เราไฮไลท์เอาไว้เท่านั้นนะครับ วิธีการก็คือไปเลือกข้อมูลที่มันเป็นไฟล์สีส้มนะครับป้ายเขานะครับ แล้วก็ไปที่ insert แล้วก็ pivot table เห็นไหมฮะ pivot table ตรงนี้นะครับ กดโอเคนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเอาข้อมูลที่เราได้เนี่ยมาวิเคราะห์เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมต้องการว่าในวันวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยคนเข้าออกช่วงไหนในแต่ละชั่วโมงที่มากที่สุดนะครับ คนเข้าที่ Channel ที่ 1 ในแต่ละวัน เข้าช่วงไหนเยอะช่วงไหนน้อยนะครับ เราเอาชั่วโมงมาวางไว้ในที่ row label นะครับ เอาช่องสัญญาณเข้าออกเนี้ยมาไว้ใน report filter เอาจำนวนมาวางไว้ในช่องของ value นะครับ เรามาคลิกที่เราจะนับแต่เข้านะครับ มาเลือก people in เข้า ตอนนี้เนี่ยมันบอกว่า ข้อมูลในแต่ละวันตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยมีตัวไหนมากตัวไหนน้อย แต่ทีนี้มันเป็นตารางเรามองภาพไม่ออกนะครับ ให้เราไปเลือกที่ pivot chart เพื่อที่จะสร้างกราฟขึ้นมา มันก็จะสร้างกราฟขึ้นมาให้เราได้เห็นแบบวิเคราะห์กันง่ายๆนะครับ ในเคสของนี้ก็คือ คนเข้าออกเยอะสุดก็คือช่วงตั้งแต่เนี่ยครับตั้งแต่5ทุ่มถึง2ทุ่มนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะวิเคราะห์ข้อมูลเฉพาะเป็นรายเดือน แล้วก็เอาเดือนมาวางในช่องของ Report Filter ครับ ผมจะวิเคราะห์แต่เดือน 3 ก็ได้มาเลือกแต่เดือน 3 กดโอเค มันก็จะฟิลเตอร์เฉพาะแต่เดือน 3 หรือจะเลือกแต่เดือน 4 ก็ได้ วิเคราะห์แต่เดือน 4 ก็ได้ พอดีเดือน 4ทำแค่ 2 ชั่วโมงนะฮะ มันก็เลยออกแบบนี้ครับวิเคราะห์แต่เดือน 3 ก็ได้ หรือเราจะดูว่าในเดือน 3 ถ้าเราแยกเป็นวันแล้วเนี่ย แต่ละวันเนี่ยคนเข้าออกวันไหนมากวันไหนน้อยนะครับเราชั่วโมงคืนเข้าไปข้างบนนะครับ เอาวันวิ่งลงมาข้างล่าง มันก็จะบอกว่าคนที่เข้าเยอะที่สุดเนี่ยก็คือวันพฤหัส แล้วคนออกเยอะที่สุดคือวันอะไรนะเราก็สามารถพลิกแกนของข้อมูลดูกลับไปกลับมาได้หลายแบบนะครับ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปในส่วนของ DVR number เราจะต้องใส่ DVR number ด้วยนะครับ ในกรณีที่เรามีหลายเครื่อง เพราะว่าการที่เรามีหลายเครื่องเนี่ยเข้าก็ออกแต่ละเครื่องมันอาจจะชนกัน เดี๋ยวข้อมูลมันจะงงนะครับ เดี๋ยวทำไปจะเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดเรามีหลายเครื่องก็ต้องเอา DVR number เนี่ยมาคิดด้วยว่าเราจะดู DVR เครื่องไหนเป็นหลัก ลองดูนะครับ น่าจะพอเข้าใจ